ว้าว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 ใสงามๆเลยครับท่านนะโอ้โหโอ้โห โอ้ ใสงามๆครับผม ว้าวว้าว มีใสงามๆอยู่ครับนั่นนะว้าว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 ใสงามๆเลยครับผมใสนี้ ครับผมใสงามๆใสงามๆวัดมาติดสองรอบแล้วครับนั่น ครับผมแล้วนะครับ ขยะครับผมเนาะ ก็ฝากเรื่องขยงขยะด้วยนะครับเนาะ ก็เอามาแล้วก็เก็บกลับไปด้วยเลยครับเนาะ ก็เขาจะได้มีหมายตกปลา ให้เรา ตก เหมือนๆนานๆนะครับเนาะ ก็นี่ เรื่องขยะนี่เรื่องใหญ่นะครับเนาะ เกิดมีขยะ นักล่ำล้นหลามก็ เดี๋ยวอาจจะบ่มีหมายที่เขาอาจจะบ่มีหมายดีๆเขาตกปลานะครับเนาะนั่นน่ะ รักษาความสะอาดกันด้วยครับผม ครับสวัสดีครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Fishing ครับผม <laughs> ก็เช่นเคยครับอยู่กับผมครับนารามคนเก่าคนเดิมครับผมเนาะ ก็วันนี้ปานาน่ามาอยู่ที่หมาย คลองหกเหมือนเดิมครับผมคลองหกธัญบุรีครับก็ ตรงหน้าตรงข้ามกับ ศาลจังหวัดนะครับเนาะ แล้วก็ โรงพยาบาลธัญบุรีนะครับเหมือนเดิมครับจุดนี้เคยมาลงแล้วครับ ก็วันนั้น ข้างกรมาลงก่อบ่ได้แต้มได้ตั๋วอยู่ครับผมเนาะพอรอแถวไป <laughs> ได้พักบุงกลับบ้านนะครับเนาะ แต่สำหรับวันนี้ก็เลย ลองเข้ามาเช็คอีกครั้งครับสำหรับหมายนี้ครับผมว่าช่วงนี้จะมีป่าเข้ามากินก่อนนะครับเนาะ จะมีไส้โบโบก่อน <laughs> ก็ช่วงนี้ฝนตกครับผม ตก แทบทุกวันเลยครับผมเนาะก็ ก่อนหน้านั้นก็ตก3 วันรวดเลยครับ3 วัน 3 คืนนะครับเนาะก็เลยบอกฮู้จะไปไหนครับนั่นนะก็เลย ลงมาเช็คหมายใกล้ๆบ้านนี่ครับเนาะ ก็จะได้แต้มได้ตั๋วจะได้เกาะต้องมาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับสำหรับวันนี้ครับ ก็สำหรับเหยื่อวันนี้ก็จะใช้เหยื่อสูตรเดิมก่อนหน้านั้นเหมือนเดิมครับก็เป็นเหยื่อ รำบ่มตาลกลางดงเหมือนเดิมครับผมเนาะ จากตีเหลือในคลิปที่แล้วนะครับเนาะอยู่ประมาณนี้ครับผมก็วันนี้ก็จะเอาหมดเหยื่อนี่ละกัน <laughs> ก็พอมีเวลาอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงครับนั่นนะสำหรับวันนี้ครับผมก็ตอนนี้ก็เวลาตอนไหนแล้ว โอ้ 11:15 นาทีแล้วครับนั่นน่ะ ก็เสร็จเหยื่อเสร็จอุปกรณ์แล้วครับ3 คันครับผมแต่ว่าวันนี้จะลงแค่คันครับ อีก2 คันยังไม่ได้เสร็จสายหน้านะครับเดี๋ยวแหวลงที่หลังครับผมก็ นี่เตรียมเหยื่อเตรียมคันไว้เรียบร้อยแล้วครับ3 คันครับก็เดี๋ยวไปลง3 คันนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเนาะ วันนี้ก็ค่อนข้างมีเวลาน้อยครับก็มารุ่นมาเชียร์ด้วยกันครับว่าวันนี้เขาจะได้ตัวได้แต้มมีผลงานฝากกันหน้าก่อนนะครับเนาะไปลุยกันครับ โอเคครับด้านหน้าลงไม้แรกไปปตีเรียบร้อยแล้วครับก็ลงไป3 คันก่อนครับสำหรับวันนี้ครับ มาเชียร์ด้วยกันครับว่าวันนี้เราจะได้ตรวจได้แต้มมีผลงานฝากด้านหน้ากอครับครับเวลาประมาณ3 ชั่วโมงของเรา <laughs> ลุ้นกันครับด้านหน้า วัดมาติด2 รอบแล้วครับนั่น มาแล้วครับนั่นน่ะแต้มแหละแต่เพี้ยนครับ ไซส์งามๆอยู่ครับเนาะ ครับนั่นนะครับผม น้องนินมาแล้วครับน้องนินครับ ใส่แดดเดียวครับผมแล้วนะ โอเคโอเคครับผม มาจำแล้วครับผมแล้วนะน้องนินครับน้องนิน ใส่งามอยู่ครับเนาะ เขียนครับตอนนี้เดี๋ยว อ้อมครั้งครับ นี่กับตะเพียนต่อกันเลยครับผมนั่นแหละ เขียนอีกแล้วครับนั่นแหละใส่งามอยู่ครับ ไม่รู้อะไรครับผม ไม้นี้ไม่ติดครับ ว้าว นี่ใสงามๆอยู่ครับนั่นนะว้าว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 ใสงามๆเลยครับผมใสนี้ ครับผมใสงามๆใสงามๆ ตะเพียนครับนั่นน่ะไซส์งามๆอยู่ครับ ผม อันนี้ก็ไซส์งามๆเลยครับผม ไซส์งามๆครับน้องนินไซส์งามๆครับผม แต่ถ้ามีตัวน้อยติดนะปล่อยครับอันนี้ นั่นครับนั่นนะครับผม กล้องมันตัดไปครับผมก็เลยเก็บภาพหลายช็อตเลย <laughs> ถึงมาดูครับว่ากล้องมันตัดไปเหมือนแล้วครับผมเนาะ ว้าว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 ใสงามๆเลยครับตอนนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โห ใสงามๆครับผม ครับนั่นนะครับก็ บ่ายโมงครึ่งแล้วครับผม ลงไปได้2 ชั่วโมงแล้วครับนั่นนะก็เหลือเวลาแหมชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ก็มาลุ้นกันต่อครับว่าเขาจะได้แต้มได้ตัวเพิ่มต่อแต่ว่าก็ได้ไปหลายแต้มแล้วครับได้ นินไส้งามๆมาก็หลายแต้มอยู่สองสามแต้มนะครับเนาะแล้วก็นอกนั้นก็ไส้ประมาณ3 นิ้ว4 นิ้วเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วครับผมวันนี้ <laughs> แต่มาลุ้นกันต่อครับชั่วโมงสุดท้ายครับผมนั่นแหละ ก็สำหรับหมายนี่ป่านินก็ค่อนข้างกินใกล้นะครับนั่นน่ะ แต่โยนไป เกือบจะ กึ่งบอครับบ่ถึงกึ่งบอครับ ไอ้บ่ถึงกึ่งคลองนะครับเนาะ ประมาณนี้ ใกล้ๆจะถึง โยนไปใกล้ๆจะกลางคลองครับแต่ว่าบ่ถึงกลางคลองนะครับ ไส้ใหญ่จะอยู่ประมาณนี้ครับผม อันที่โยนไปไกลๆนี่ค่อนข้างจะนิ่งครับ แต่โยนใกล้ๆนี่เข้าดีครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับหมาย คลองหกธัญญาหมายนี้ครับผม แต้มนี่ตะเพียนครับนั่นน่ะใส่งามๆอยู่ครับพอได้อยู่ครับได้นี่ ตะเพียนแหมแล้วครับนั่นนะครับผม ไซส์โอเคอยู่ครับ บ่าย 2:17แล้วครับนั่นน่ะก็3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับผม แต่ว่า เหยื่อเหลือน้อยหนึ่งครับนั่นน่ะ เดี๋ยวเอามดเหยื่อนี่ดีกว่าครับผมนะต่อเวลาน้อย ว้าวว้าวว้าวมาเร็วครับนั่นนะใส่งามๆครับผมว้าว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 ใส่งามครับผม งามงามงาม นะครับว้าวใส่งามๆอยู่ครับผม สุดท้ายสุดท้าย <laughs> ต่อเวลาไปแหมสักหน่อยครับผมเอาจนเหยื่อหมดอันนี้ เหยื่อหมดแล้วครับนะแม่ รุ่นสามมาสุดท้ายแล้วครับผม ครับนั่นนะสามไม้สุดท้ายแต้มเพิ่ม ไส้ปลาเค็มครับผม ได้อยู่ครับได้นี่ได้อยู่น้ำนินน้ำนินน้ำนิน เอ๊ะ น่าจะบักเข้าแล้วครับสองไม้นี่ครับ เหยื่อน่าจะหมดแล้ว <laughs> 12:44แล้วครับบ่าย 2:44แล้วครับนั่นน่ะ เก็บหัวปีกบงปีกบ้านกันดีกว่าครับนั่นนะครับหมดเวลาละ <laughs> 3 ชั่วโมงกึ่งพอดีครับนั่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมผลงานวันนี้กันก่อนครับผมได้นักได้น้อยต่อไหนนะครับเนาะก็วันนี้ก็พอได้ใส่งามๆอยู่ครับผมไปชมผลงานวันนี้กันก่อนครับ ได้ครับผม ครับผมแล้วนะครับ พอได้แต้มได้ตัวครับผม ขออยู่งานนี้ครับผม ครับนะครับผมพอได้แต้มได้ตัวอยู่ครับกับ คลองหกธัญญาวันนี้ครับผมครับเวลา3 ชั่วโมงครึ่งครับผมเนาะ ไซส์งามอยู่ครับผม ครับนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมกับผลงานวันนี้ครับกับหมาย คลองหกธัญบุรีนะครับผมกับเวลา3 ชั่วโมงครึ่งครับวันนี้ครับผมกับพอได้แต้มได้ตัว พอได้นินไส้งามๆอยู่ครับผมนะ <laughs> แล้วก็มีตะพงตะเพียนก็แต่ว่าตะเพียนนี่ผมจะคัด เก็บไปเฉพาะไส้ตีพอต้องกินได้ก็พอแล้วครับเนาะก็ไส้น้อยๆประมาณ2 นิ้ว3 นิ้วอย่างนี้ผมก็ เอาปล่อยไปแล้วครับผมเนาะประมาณนั้นครับผมการสำหรับหมายนี่รายละเอียดแล้วก็พิกัดผมก็จะชื่อไว้ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าคำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆสามารถเข้าไป ดูเพิ่มเติมได้ครับรายละเอียด เหยื่อตีใจ แล้วก็คันเบ็ดอุปกรณ์อย่างก็ผมก็จะคือไว้ในคำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะไปปีกเบิงปีกบ้านกันแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวก็ตอนนี้ผมก็จะ เก็บละเดี๋ยวก็จะไปเก็บตัวเก็บอุปกรณ์ปีกบ้านกันแล้วครับผมเนาะ ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับผมกับช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม ยังไงก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะไปตกปลายังหมายไหนคลองไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องถือโอกาสลาเพื่อนๆพี่ๆนะไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับผม